วันนี้ฝ่ายค้านเนี่ยเขาไปยื่นแล้วเรียบร้อย
ฝ่ายค้านเขาก็ไปยื่นธรรมดาเขายื่นมีสส171คนไปยื่นน่ะลงชื่อกันพรรคฝ่ายค้านรวมกันก็ไปยื่น
ค่ะ ไปยื่นให้กับคุณชวน
เขาก็ยื่นแล้วก็ยื่นแล้วชวนก็คงใช้เวลาตัดสินใจประมาณสัก 3-4 วันแล้วก็ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา
ค่ะ
นะทางฝ่ายค้านก็อยากให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ศาลวินิจฉัยว่าพ้นจากตำแหน่งหลังจากนั้นก็ว่ากันไป
โปรเซสนี้ไม่น่าจะนาน
โพสินานไม่นานไม่นานไม่รู้ผมไม่รู้ผม
ก่อนวัน จะก่อนวันที่23 สิงหาคมไหมคะอาจารย์
ไม่น่าจะก่อน23ในนั้นเขาเขียนไม่ได้ซ้ำไปว่าถ้าเกิดประทับรับฟ้องแล้วเนี่ยให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นไปตามสูตรอ่ะ
ค่ะค่ะ
มันไม่มีอะไรเป็นพิสดารหรอก
แต่ เป็นไปตามสูตรอย่างที่อาจารย์บอกแล้วเนี่ยมันก็มีข่าวแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเรื่องของการยุบสภาแต่วันนี้ท่านนายกเนี่ยก็บอกว่าไม่ยุบอยู่แล้ว
ไม่มันไม่ยุบกัน ไม่ยุบไม่นายกไม่ได้พูดเอง
<laughs> ให้โฆษกพูดคุณธนกร
ให้โฆษกมาพูดให้คุณธนกรบุญวังชนะอะไรเนี่ยซึ่งจะไปเป็น
วังบุญคนชนะ
ที่จะไปเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐแทนคุณ
แทนมาดามเดีย
วทัญญาบุญนาคโอภาสีอะไรที่ลาออกไปอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นการเมืองช่วงสุดท้ายผมคิดว่าเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายซึ่งเราพิจารณาขณะนี้ปี 66เนี่ยเสร็จ
ค่ะ
มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะที่เป็นงานชิ้นใหญ่ชิ้นโตของรัฐบาลชุดนี้ถ้าในแง่การบริหารจัดการที่เหลือก็เป็นเรื่องของการ execute ทำไปตามจังหวะของมันไป
ค่ะ
นะแล้วมันก็เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่
อืม
จริงๆก็ถ้าพูดจริงๆก็เหลือ6 เดือน8 เดือน
ค่ะ
นะเต็มที่ deadline ถ้าคุณประยุทธ์ไปยุบสภาก่อนที่จะครบวาระวันที่23 มีนาคมปี 2566อ่ะ
ค่ะ
มันก็เหลือเวลาไม่เยอะแล้ว นะยังไงแกก็ต้องไปก่อนการเลือกตั้งอยู่แล้ว
อืม ก็นั่นน่ะสินุกก็งงอยู่ว่าก่อนคือถ้านับไปจากนี้เนี่ยมันก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแต่สุดท้ายก็มีข่าวนี้เกิดขึ้น